แต่ผ่านเบานี่ไม่ได้เลยครับ โอ้ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เป็นยันมานะครับห้าสิบเอ็ด ซ้ำซ้ำ โอ้ ดินนี่แข็งแล้วครับตรงนี้ ถ้าผานไม่หนักพอนั้นไม่เข้านะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตู้แอร์ครับอยู่นู่น คูปต้าตู้แอร์ นี่มาเก็บยันมาก่อน ดูครับไปลุยกันสักตั้งหนึ่ง เข้าดีนะนี่ ดูครับ เข้าดีนะ แรงด้วย แต่ตรงที่ไม่เข้าก็จะเป็นฟางเนาะ ฟาง หญ้าหนาก็ต้องซ้ำ ฐานของยันมานี่ดีจริงครับ น่าจะ lcs นะ ฐานรุ่นนี้ดีครับ หนัก ดูครับ ถ้าธรรมดาไม่เข้าแน่นอนนะ <laughs>